ตอนนี้เราอยู่ที่สวนส้มโอค่ะทุกคน ให้ทุกคนได้รู้จักกับเจ้าของสวนนะคะ แล้วก็ดูว่าเรามาทำอะไรที่นี่ค่ะ
ป้านกแก้วเมืองทองนะคะ ที่โพธิ์ประทับช้างของเราสามารถส้มไปแปรรูป ได้ด้วยนะคะทำเป็นส้มโอแก้วสี่รสนะคะ แล้วก็หลายรสชาติ
อันนี้เป็น
เนื้อเยื่อ
ด้านในเนาะของส้มโอเนื้อเยื่อส้มโอนะคะ
เขาเรียกเนื้อเยื่อลูก
หลังจากที่เราปอกเปลือกสีเขียวออก แล้วก็ตรงนี้เอาเนื้อส้มโอออกแล้วจะไปรับประทานหรือว่าไปจำหน่ายก็ได้นะคะ แล้วก็เนื้อเยื่อส้มโอที่เราเหลืออยู่ตรงนี้เนาะป้าแก้วก็นำมาแปรรูปนะคะ นี่เลย อันนี้เราทำอะไรกันอยู่คะตรงนี้ป้าแก้ว
หั่นค่ะหั่นให้เป็นชิ้นๆลักษณะ
หั่น นี่ป้าแก้ว
นี่ค่ะ ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ เพื่อกระจัดความขมออกง่ายๆค่ะ
เมื่อกี้นะคะที่เราไปหั่นส้มโอมาแล้วเนาะหั่นเนื้อเยื่อส้มโอนะคะ พอหั่นเสร็จเป็นชิ้นเล็กๆปุ๊บเรามาอยู่ตรงนี้กันต่อค่ะ เป็นอะไรคะป้าแก้วตรงนี้
เป็นกระทะต้มค่ะ ต้มแล้วต้มจนกว่าจะหายขมนะคะ
ปกติใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
เราจะดูว่า ชิมดูใช่ไหมคะ ถ้าหายขมแล้วเราก็ตักมาล้างตรงนี้นะคะ ต้มเสร็จแล้วนะล้างน้ำให้สะอาด พอล้างน้ำสะอาดแล้วก็ บีบให้แห้ง แห้งสนิทเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เอามาเข้าเครื่องบด
อืม
เข้าเครื่องบด ค่ะ พอบดตรงนี้เสร็จ แล้วก็ไปใส่ส่วนผสม เครื่องกวนนะเป็นเครื่องกวนไอ้น้ำนะ
ค่ะ
เครื่องกวนไอ้น้ำเนี่ยมันจะเป็นกรณีพิเศษ คือเราไม่ได้เผาแก๊สโดยตรง
ค่ะ
เหมือนเราตุ๋น
อืม
ค่ะ
กวนเสร็จแล้วไปไหนต่อ
ก วนเสร็จแล้วละก็เอามา พักไว้ให้เย็น นี่คือปั้นเม็ดของเรา ปั้นเม็ดของเราเนี่ยก็คือว่า ใส่น้ำตาลตรงนี้น้ำตาลก็จะไหลลงไปนี่นะคะ ลงไปแล้วแล้วก็เวลาอัดเม็ดเม็ดก็จะออกมาตรงนี้นะคะ พอเม็ดออกมาแล้วก็จะมาใส่ ส
คลุกกับน้ำตาล
องช่องเนี่ยนะคะพอสองช่องแล้วก็น้ำตาลก็จะไหลไป แล้วตรงนี้คือตัวตัดค่ะ ตัวนี้จะตัดเม็ดก็จะเท่ากัน
อืม
นี่เครื่องห่อของเราค่ะ5 กิโลเนี่ย25 นาที จะออกมาเหมือนห่อนนะคะ แล้วใส่ยากาศของเราใส่อากาศไม่สุญญากาศ
ค่ะ
ใส่อากาศก็คือใช้ลม
อืมค่ะ
ค่ะ